มีความเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมทั้งนำโอกาสและประสบการณ์ ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความรัก ความปรารถนาดีไปยังเด็กและเยาวชนทั่วประเทศทุกคน และขออำนวยอวยพรให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาเข้มแข็ง พร้อมทั้งขอให้ทุกคนมีความสดใส ร่าเริง เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาประเทศชาติให้รุ่งเรืองสืบไป ขอบใจลูกๆนักเรียนนะคะ ขอบใจคุณครูเด็กๆนะคะ ตลอดจนผู้ปกครองนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนในการแต่งชุดอาชีพ แต่งชุดการแสดงให้กับลูกๆนักเรียน ขอขอบคุณคุณครูที่แต่งชุดแบบเพื่อสร้างบรรยากาศให้กับเด็กๆนะคะ ในวันนี้เราเป็นปีแรกในปีหน้าก็อาจจะมีการแต่งชุดเพื่อสร้างบรรยากาศสีสันให้กับเด็กๆที่มากขึ้นกว่าในปีนี้นะคะ ทั้งเด็กๆและก็คุณครู และในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุงปีนี้นะคะ ก็ขอให้การดำเนินกิจกรรมวันเด็กดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติของโรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ค่ะ
เด็กชายพิชิตชัยพันเถื่อน
The horse with boughs of holly.
เด็กชายพิชิตชัยพันเถื่อน
Tis the season to be jolly.
รับป้ายสวยๆจากคุณแม่พอนะครับมองดูกล้องนะครับคนที่ยืนดูดูน้องเป็นตัวอย่างนะลูก
Don we now a gay apparel.
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงชนทิตาทองคุณ
Troll the ancient Yuletide carol.
ขอบคุณท่านครูเนกนะครับจากลำดับคิวตรงนั้นไปเลย
Deck the halls with boughs of holly.
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิง นิชการดวงเพชรเด็กหญิงนิช การดวงเพชรนะครับ
Tis the season to be jolly.
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงชนทิชาโพคำนิ
Don we now a gay apparel.
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงพิรดาหานพรม
Troll the ancient Yuletide carol.
ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงณัฐิการโล บ้านไผ่ เด็กหญิงกัลยาพัฒน์มอนวง ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงพิมรดาสร้างแก้ว ในระดับสายชั้นป สาม นะครับ เด็กชายพานุวัฒน์คุณวงศ์ เขาตื่นเต้นนะครับได้รับทุน แล้วก็ไหว้สวยๆกับคุณแม่พอก่อนนะครับ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นได้รับทุนนี่ ลำดับต่อไปนะครับเด็กชายธัญเทพพลม่วง ลำดับต่อไปนะครับเด็กหญิงจิรดามากมี หญิงปัญญพรอมาตหิน เด็กชายอภิราชทองคำพา เด็กหญิงสิริญญาบัวหอม ลำดับถัดไปนะครับเป็นนักเรียนที่ได้รับทุนในระดับสายชั้นป ห้า เด็กหญิงประภัสสรคุณวลา เด็กหญิงกนกวรรณบรรเทา
Sunshine pouring through the trees, happy days, a gentle breeze.
เด็กหญิงปริยาพัฒน์จิรพรพงศ์
Friends all around, laughter fills the air. In this moment, we haven't a care,
เด็กชายสุรสิทธิ์ ธรรมโพ
a care. Oh, happy days, let's celebrate. Cherish every second, it's never too late. With smiles shining, hearts so light, every moment feels so right.
เป็นนักเรียนเสียงตามสายนะครับจิตอาสา สุดยอด นะครับทำหน้าที่ทุกวันไม่เคยบกพร่องนะครับเด็กหญิงณัฐจิตราคนดี อันนี้ก็เป็นนักเรียนเสียงตามสายนะครับ
Sunshine pouring through the trees, happy days, a gentle breeze.
จิตอาสานะ ครับ เด็ก หญิง วริศรา
Friends all around, laughter fills the air.
หามูล
In this moment, we haven't a care. Oh, happy days, let's celebrate. Cherish every second, it's never too late. With smiles shining, hearts so light, every moment feels so right.
และเด็กหญิงพิมพัฒน์พรหมฤาษีขอเสียงปรบมือให้นักเรียนรับทุนด้วยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ